การเช็คชื่อ มาถึงเครื่องมือสำคัญอีกหนึ่งเครื่องมือคือการเช็คชื่อค่ะ โดยการเช็คชื่อนี้ต้องเป็นเจ้าของห้องประชุมเท่านั้นที่ทำได้ โดยวิธีแรกเมื่อเราเข้าร่วมประชุมหรือเข้าห้องเรียนให้เรากดเข้าไปที่ Participant หรือสัญลักษณ์รูปคนตรงนี้ จากนั้นให้ไปกดที่จุด 3 จุดทางด้านขวาบนตรงนี้ค่ะ จะเจอเมนู Download Attendance List เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ โดยไฟล์ที่เราได้นั้นก็จะเป็นไฟล์ CSV ถ้าในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ไฟล์ตัวนี้ก็จะไปอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะคะ หลังจากปิดการประชุมหรือห้องเรียนแล้ว เรายังสามารถดาวน์โหลด Attendance Report รายชื่อผู้เข้าร่วมประชุม หรือผู้เข้าเรียนได้จากหน้า General อีกด้วยค่ะ โดยไฟล์ที่ได้ก็จะเป็นไฟล์ CSV เหมือนกัน โดยจะมีการสรุปภาพรวมของการเข้าห้องเรียน ว่าใครเข้าห้องเรียนมาตอนไหน และใครออกจากห้องเรียนตอนไหน ใช้เวลาในการเรียนออนไลน์เท่าไหร่ค่ะ วิธีต่อมาคือดูใน Insight ค่ะ เมนูตัวนี้จะอยู่ในห้องเรียนของเราเลย และจำกัดเฉพาะเจ้าของห้องเท่านั้นนะคะ ที่สามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการส่งการบ้าน การเข้าเรียน หรือพฤติกรรมต่างๆ ของผู้เรียนที่อยู่ในห้องเรียนนี้ค่ะ หากเรายังไม่เคยกดใช้งานเลย ให้เรากดเข้าไปที่ Get Start with Insight ค่ะ แล้วเราก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้ค่ะ โดยจะเป็นภาพรวมในห้องเรียน สามารถดูได้ว่าแต่ละห้องมีผู้เรียนโดดเรียนกี่คน เข้าเรียนกี่คน ส่งงานกี่คนค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการเช็คชื่อใน Microsoft Teams ค่ะ